เราน่าจะเคยดูพวกการ์ตูนหรือหนังหรืออะไรที่แบบ มีการเอ่อเนื้อหาของเรื่องก็เหมือนกับว่ามีหนูหลุดเข้าไปในเครื่องบินแล้วต้องกลายเป็นเรื่องที่แบบวุ่นกันทั้งครั้งทั้งลำต้องช่วยกันจับเลยอย่างเงี้ยนะเรื่องในหนังอะ แต่นี่มันเกิดขึ้นจริง แต่ความน่ากังวลของเรื่องนี้ก็คือว่า พอมันเป็นเรื่องจริงปุ๊บเนี่ยคือหนูธรรมชาติของมันคือมันก็กัดไปทั่วค่ะแล้วคุณคิดดูว่าถ้ามันหลุดออกมาในเครื่องบินแล้วมันไปกัดพวกสายฟงสายไฟแล้วถ้ามันตรวจไม่พบเนี่ยอันตรายแน่นอนเลยไม่ใช่แค่หนูหนึ่งตัวนะคุณหนูที่หลุดเนี่ยเป็นหนูแฮมสเตอร์หนึ่งร้อยสามสิบสองตัวค่ะหลุดมาในเครื่องบินลำลำเดียวหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวคุณคิดดูว่าความโกลาหลมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมันดูน่ารักมากเลยนะหนูแฮมสเตอร์อะแต่ว่าอันตรายที่มันไปกัดแทะไอ้สิ่งไอ้ที่มันอยู่บนเครื่องบินนั่นแหละคือความน่ากังวล เครื่องบินลำนี้เนี่ยเป็นของสายการบิน ที เอ พี Air Portugal ค่ะ เอ่อเป็นเครื่องบิน Airbus เอ สามสองหนึ่ง นะคะต้องจอดแช่เป็นเวลาหลายวันทีเดียวค่ะเพราะว่าเกิดปัญหา ฝูงของหนูแฮมสเตอร์หนึ่งร้อยสามสิบสองตัวหลุดจากกรง บนเครื่องบินเนี่ยแล้วก็วิ่งพล่านไปทั่วเครื่องบินเลยนะคะก็ก่อให้เกิดความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยกันค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความโอลหม่านเกิดขึ้นทันทีนะคะบนเที่ยวบินโดยสารของ ที เอ พี Air Portugal สายการบินสำคัญของโปรตุเกสจากกรุงลิสบอนนะคะไปสนามบินในในหมู่เกาะอาโซที่อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของโปรตุเกสไปราวๆเก้าร้อยไมล์ค่ะเครื่องบินลำนี้ บรรทุกกล่องซึ่งภายในมีสัตว์หลายชนิดมากมีตัวเฟอเรตมีนกแล้วก็มีแฮมสเตอร์หนึ่งร้อยสามสิบสองตัวนะคะเป็นการนำส่งจากร้านสัตว์เลี้ยงแห่งหนึ่งอ่ะเอาขึ้นเครื่องบินแล้วก็จะไปส่งที่หมู่เกาะอาโซสนะคะแต่พอเจ้าหน้าที่สนามบินเริ่มลำเลียงกล่องบรรจุสัตว์ลงจากเครื่องบิน คือเรียกว่ามันบินไปถึงแล้วอะพอบินไปถึงปุ๊บพวกเขาถึงทราบความจริงว่ามันมีกล่องอยู่กล่องนึงอะค่ะ ในกล่องไม่มีหนูไม่มีแฮมสเตอร์แล้วอะมีแต่ความว่างเปล่าแล้วก็กล่องถูกแทะ แล้วทำให้มันออกมาจากกล่องได้ เครื่องบินของสายการบิน ที เอ พี แอร์โปรตุเกสนะคะจำเป็นจะต้องจอดทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะดำเนินการไล่ล่าแฮมสเตอร์ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวออกจากเครื่องบินให้หมดค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาหลายวันมากนะคะกว่าจะหาตัวเจ้าแฮมสเตอร์ทั้งหมดที่ซุกซ่อนอยู่บนเครื่องบินแล้วก็วิ่งไปทั่วทุกซอกทุกมุมของเครื่องบินเลยค่ะจนสุดท้ายเนี่ยสิบหกตัวสุดท้ายสามารถจะกลับมาได้ถูกจับได้ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็นอกจากบรรดาสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะบนเที่ยวบินก็ยังมีผู้โดยสารและก็สัมภาระของผู้โดยสารด้วย แหล่งข่าวเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายการบินแห่งนี้ยอมตกลงให้นำสัตว์เหล่านี้ขึ้นเครื่องบิน แต่ก่อนหน้านี้เขาปฏิเสธนะคะคือนี่เป็นความพยายามในครั้งที่สองตอนแรกเนี่ยเขาขอจะเอาหนูเหล่านี้ขึ้นมา เอ่ออยู่บนเครื่องบินแต่ว่าสายการบินปฏิเสธเพราะว่าเขาบอกว่ากรงไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆก็อนุญาตแล้วก็สามารถที่จะเอาหนูทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวที่อยู่ในในกล่องอะ ถึงยอมให้ขึ้นมาบนเครื่องบินได้ทั้งๆที่ตอนแรกบอกว่ากรงไม่ได้มาตรฐานเอาแต่ว่าพอเป็นกล่องปุ๊บทำไมได้แต่พอเป็นกล่องปุ๊บมันก็ทำให้หนูมันแทะได้อะค่ะนะคะมันก็แทะออกมาได้แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเครื่องบินลำนี้ก็สามารถที่จะออกเดินทางได้แต่ความน่ากังวลของเรื่องอย่างที่ฉันบอกว่าธรรมชาติของหนูอ่ะมันกัดแทะไปทั่วค่ะเราไม่รู้เลยว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งพยายามจับหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวกลับเข้าไปในในกรงเนี่ย มันได้ไปแทะไปกัดสายไฟหรืออะไรหรือไม่เนี่ยซึ่งอันเนี้ยคือเรื่องที่น่ากังวลในความปลอดภัยของเครื่องบินลำนี้แหละค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ได้นะว่าก่อนที่เขาจะขึ้นบินได้มีการตรวจลึกลงไปถึงสายไฟหรือว่าส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยนะคะ <laughs> ก็เราไม่มีทริปที่จะไปที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะชาว Around the World ไม่ได้มีทริปที่จะไปที่นี่นะคะ <laughs> ก็ปลอดภัยได้นะคะ